ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะครับร้านนี้ซูชิ คำโตโต สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะวันนี้นะผมกำลังจะมาซื้อซูชิ คำโตโตนะครับ ไปฝากลูกชายตัวแสบที่บ้านนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเมนูอะไรน่าทานบ้างนะครับผมที่ร้านซูชิ คำโตโตสายลวดสมุทรปราการจากวงเวียนนะครับ วงเวียนท้ายบ้านนะครับผมตรงนี้นะมุ่งหน้ามาทางสายลวดนะครับผมก็จะเจอกับร้านซูชิ คำโตโตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมร้านซูชิ คำโตโตนะอยู่บริเวณถนนสายลวดนะครับสมุทรปราการนะปากน้ำนะ อันนี้คือเวลาเปิดปิดของร้านนะครับผม ร้านเปิดนะครับจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึงสามทุ่มนะเสาร์อาทิตย์เปิดสิบเอ็ดโมงจนถึงสามทุ่มนะครับผม มีบริการส่งฟรีสามกิโลเมตรแรกด้วยนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่ครับ มาที่ร้าน ร้านซูชิ คำโตโตนะปากน้ำครับสายลวดครับ ซูชิเยอะมากเลยครับคำใหญ่มากเลยนะสิบบาทเอง อันนี้เนื้อปลาอะไรครับพี่
อันนี้เป็นปลาแซลมอนครับ
ปลาแซลมอน หนังอะไรอ่ะ
ตีเตียวกินอะไรได้อ่ะ
กินได้ทุกอย่างเลยถ้าพี่ซื้อให้
แต่พี่ไม่มีตังค์นะตี น้องขาพี่เอาไอ้นี่ชิ้นนึงนะ พี่ต้องเปลี่ยนกล่อง
เฮ้ยน่ากินมากเลย อันนี้ก็เป็นป้ายภายในร้านนะครับ เมนูเขาเยอะมากเลยนะ ซูชิหน้าไข่กุ้งหน้าชีสไข่กุ้งปูอัดเยอะมากเลยนะครับ ที่สำคัญนะนี่นี่นี่ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะครับร้านนี้ซูชิ คำโตโต นี่เขามีไข่มีสาหร่ายน้ำยำให้ด้วยนะครับ มีสลัดผักด้วย มีที่นั่งให้ด้วยนะครับนี่ สามารถนั่งทานอาหารด้านในได้ด้วยนะ
ตีไม่เคยกินไหมอ่ะ ตี
หน้าปลาหมึกครับ
ตีมันไม่ขึ้นอ่ะถ้าไม่ขึ้นนี่คือไม่ได้กินแล้วนะเว้ย
ปลาปลาแซลมอน
น้องขา
อันนี้ก็เป็นภาชนะนะครับผมที่ใส่กลับบ้านนะครับ
น้องขาไอ้นี่มันข้าวแซลมอนใช่ไหม
ก็จะมีแบบ
มันมีแซล
เป็นเป็นพลาสติกให้นะครับ
มีข้าวแซลมอนราดซีอิ๊วไหม
อันนี้ก็มากินที่ร้านนะครับ อันนี้เป็นแบบ
อันนี้เป็นไก่เหรอคะ
เซตแบบอาหารกล่องนะครับผม มีข้าวกล่องก็มีนะ มีแซลมอน นี่อะไร ปลาหมึกเหรอ เป็นหมูสามชั้นซอส กล่องละห้าสิบเก้าบาทสองกล่องร้อยครับผม ชำระเงินแล้วนะครับ
แป๊บนึงนะ หาทางโอนก่อนเลย